J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ทำไมอร่อย
ค่ะ มา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของเสียงนะคะ การเคลื่อนที่ของเสียง การสร้างแบบจำลองของเสียงนะคะ ว่าเสียงนั้นเคลื่อนที่ไปทางทิศใดบ้างใช่ไหมคะลูก เสียงเกิดจากอะไรบ้างนั่นเองนะคะ เสียงในชีวิตประจำวันของเรา มีอะไรบ้างนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนนะคะ ของแหล่งกำเนิดเสียง เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทางนั่นเองใช่ไหมคะลูก อ่ะ เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะลูก เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ จากครั้งที่แล้วเราค้างกันอยู่ในเรื่องของเสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใดนะคะ อ่ะ จากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอและทำการ อ่ะ ทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ เสียงนั้นเคลื่อนที่ไปทุกทิศทาง ไม่ว่าคนจะอยู่หน้าห้อง อยู่หลังห้อง อยู่กลางห้อง อยู่ข้างห้อง อยู่บนโต๊ะใต้โต๊ะ หรืออยู่หน้าประตูกับ หน้าต่างใช่ไหมคะ ก็ได้ยินเสียงนั่นเองนะคะ เสียงนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางนะคะ เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทาง ไม่ว่าจะอยู่ข้างบนข้างล่างนะคะ ข้างๆ ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างนอกนะคะ ก็ยังได้ยินเสียงนั้นชัดเจนนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนั้นไปทุกทิศทาง ดังนั้นไม่จำเป็นว่าเราต้องอยู่ด้านหน้าห้อง หรือด้านหน้าของแหล่งกำเนิดเสียงเท่านั้นจึงจะได้ยินใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ยังได้ยินนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเสียงของสัตว์นั้นนะคะ เสียงของสัตว์บางชนิดไม่ได้เกิดขึ้นในลำคอนะคะ อย่างเช่นเจ้าจิ้งหรีดใช่ไหมคะ เกิดจากการขัดสีของปีกของจิ้งหรีดนั่นเองทำให้เกิดการสั่นและเกิดเสียงสามารถได้ยินในระยะไกลนะคะ ส่วนมากถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี้จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดนี้บ่อยมากนะคะ แล้วก็นะคะ นอกจากจิ้งหรีดแล้วมีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดเสียงมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ การเกิดอ่า การอ่าเสียงนะคะ เกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ แล้วก็เสียงสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางนั่นเองนะคะ อ่ะเขาบอกว่าสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวเองว่าในบ้านในโรงเรียนของเรานะคะจำแนกประเภทของแหล่งกำเนิดเสียงที่เราสำรวจได้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นเสียงดนตรีจากถังน้ำจากแก้วน้ำใช่ไหมคะอ่าแก้วที่ใส่น้ำครึ่งแก้วเต็มแก้วหรือระดับน้ำไล่เรียงกันนะคะบอกว่านอกจากเสียงเพลงจะเกิดจากเครื่องดนตรีที่เราคุ้นเคยแล้ววัสดุเหลือใช้รอบๆตัวเราอย่างเช่นหม้อ ยางรถยนต์ถังน้ำหรือท่อพลาสติกนะคะก็สามารถนำมาทำเครื่องดนตรีได้นะคะเคยสังเกตไหมว่าเครื่องดนตรีที่ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันเช่นกลองทำมาจากพลาสติกหรือ แก้วน้ำที่ใส่น้ำทำให้เสียงดนตรี อ่าทำให้เกิดเสียงดนตรีได้แต่อาจจะเสียงอาจจะ คล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ จากครั้งที่แล้วเราก็ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันก่อนก่อนที่เราจะกลับไปดูคลิปวิดีโอทบทวนกันนั่นเองนะคะอ่ะให้เด็กๆนะคะเปิดแบบฝึกหัดของเราขึ้นมา วันนั้นเราทำแบบฝึกหัดถึงหน้าที่สามสิบสองใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนั้นเราทำแบบฝึกหัดถึงหน้าที่สามสิบสองนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้าสามสิบสาม อ่ะครั้งที่แล้วนะคะเราทำกิจกรรมในหน้าสามสิบสองไปแล้วก็คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง เสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใด อ่าทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรเพื่อสังเกตและบรรยายทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะสอง สร้างแบบจำลองและอธิบายนะคะทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะบันทึกกิจกรรมนะคะการพยากรณ์และผลการสังเกตตำแหน่งที่ได้ยินเสียงเมื่อครูอยู่กลางห้องแล้วทำให้เกิดเสียงนะคะอยู่หน้าห้องก็ได้ยินเสียงหลังห้องข้างห้อง บนโต๊ะใต้โต๊ะหน้าต่างประตู แม้จะยืนอยู่ด้านนอกประตูก็ยังได้ยินเสียงใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้วันนี้มาดูกิจกรรมของเรานะคะเขาบอกว่าในหน้าสามสิบสามนะคะเขาให้เราสร้างแบบจำลองนะคะรูปแบบจำลองอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองว่าเสียงนั้นเคลื่อนที่ไปทางทิศใดบ้างนะคะอ่ะให้เด็กๆเตรียมไม้บรรทัดขึ้นมาเลยค่ะลูกอ่ะเสียง ไม่ว่าเราจะอยู่ทิศทางใดนะคะ เราก็ได้ยินนะคะเสียงนั้นนะคะหรือว่าเสียงนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางนั่นเองนะคะ เด็กๆจะออกแบบเองก็ได้นะคะหรือจะ วาดตามครูทิพย์ก็ได้ อันนี้คือรูปแบบการจำลองของ เสียงนะคะการเคลื่อนที่ของเสียงโดยใช้เชือกใช่ไหมคะลูกเชือกไหมพรมหรือเชือกฟางใช่ไหมคะ ในการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะว่าเสียงนั้นไปทางทิศใดบ้าง อันนี้ยังเป็นการเคลื่อนที่นะคะเด็กๆสามารถออกแบบการเคลื่อนที่ของตนเองได้นะคะเพราะว่าการเคลื่อนที่ของแต่ละคนก็อาจจะออกแบบที่แตกต่างกันนะคะ สมมติว่านักเรียนอยู่ในห้องนะคะทั้ง ยี่สิบกว่าคนแสดงว่า แบบจำลองเราก็มี การเคลื่อนที่ของเสียงมีเชือก มากมายใช่ไหมคะ หรือไม่ว่าจะเป็นอยู่ข้าง บนนะคะอยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างล่างนะคะอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างก็ได้ยิน เสียงนั่นเองนะคะ เด็กๆออกแบบจำลองของตัวเองได้เลยนะคะหรือใครจะออกแบบเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ เพราะว่าจำนวนนักเรียนนะคะอยู่แต่ละที่แต่ละจุดนะคะภายในห้องเรียนเนี่ย มากมายนะคะ อันนี้คือ เส้นสีแดงๆนี้นะคะก็เปรียบเสมือนเชือกนะคะก็คือการเคลื่อนที่ของ อ่าเสียงนั่นเองนะคะว่าเสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใด บ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อ่า
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ นี่ขยายเส้นออกไปก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ คุณทิพย์เพิ่มอีกหนึ่งเส้นแล้วคุณทิพย์ก็จะพอแล้ว นี่ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือแบบจำลองของคุณครูนะคะ อันนี้คือรูปแบบจำลองอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงของคุณครูนะคะว่า จากแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย สมมติว่าคุณครูทิพย์ยืนอยู่กลางห้องแล้วเด็กๆอยู่บริเวณรอบห้องอยู่ด้านบนด้านล่างใต้โต๊ะบนโต๊ะนะคะ สามารถได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะอยู่ทิศทางใดอ่ะทิศทางไหนนะคะ ทิศทางใดก็มาแล้ว ทิศทางไหนบริเวณใดนะคะ ก็สามารถได้ยินเสียงคุณครูนะคะ หรือเสียงตีกลองที่ในคลิปวิดีโอใช่ไหมคะลูก สามารถได้ยินทุกทิศทางนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ทุกคนเสร็จหรือยัง
หนูเสร็จแล้ว
อ่า มีใครไม่เสร็จมีไหม
หนูเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับหนูใจเสร็จแล้วครับ
โอเค ครับ ใครเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูด้านล่าง อ่ะ อุทิศไปด้านล่างแล้วนะ เขาบอกว่า อ่ะ อันนี้อย่าเพิ่งเขียนนะคะ เขาบอกว่าคนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้อง อ่ะ หน้าห้องได้ยินเสียงไหมลูก คนที่อยู่หน้าห้องได้ยินเสียงไหม อ่า คนที่อยู่หน้าห้องได้ยินเสียงนะคะ อ่า เอาเอา มันชอบลากไอ้ข้างนอกนะคะ ไม่ชอบลากข้างใน อ่ะ ต่อไปอยู่หลังห้องได้ยินเสียงไหมคะลูก อยู่หลังห้องได้ยินเสียงไหม อ่า อยู่หลังห้องก็ได้ยินเสียง อยู่ข้างห้องได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินได้ยินครับ
อ่า แม้จะอยู่ข้างห้องก็ได้ยินเสียง อยู่บนโต๊ะได้ยินเสียงไหมลูก อยู่บนโต๊ะ ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ยินครับ
อ่า หรือว่าอยู่ใต้ อยู่ใต้ไหน ใต้โต๊ะก็ได้ยิน
ได้ยินเสียงค่ะ
หรือ หรืออยู่ หน้าประตู อ่ะ หน้า ประตูนะคะ อันนี้หน้าประตู อ่า แล้วก็อยู่ที่หน้าประตูและอีกฝั่งหนึ่งก็คืออยู่ที่หน้าต่างนั่นเองนะคะ ประตูกับหน้าต่าง อ่า อยู่ที่หน้าต่างนะคะ อ่ะ บริเวณสองที่นี้เด็กๆว่าได้ยินไหม อ่าได้ยินนะคะไม่ว่าจะอยู่บริเวณหน้าประตูหรือหน้าต่างนะคะก็สามารถได้ยินเสียงนะคะ
ได้ยินครับ
จากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้องนะคะได้ยินเสียงกลองทุกตำแหน่งนะคะไม่ว่าบริเวณใดนั่นเองนะคะเพราะเสียงนั้นเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางนั่นเองนะคะ อ่ะ มีใครเสร็จแล้วบ้าง
หนูเสร็จแล้วค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเค
หนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเคครับ
หนูเสร็จแล้วครับ
ครับ เขาบอกนะคะว่าครับเสร็จหรือยังลูก
ครับ ข้างบนเขายังไม่เสร็จครับ
ข้างบนพอสามารถออกแบบได้เองเลยลูกโยงได้เองเลย ครับ อ่ะนะคะ เขาบอกว่าคนนี้อยู่ตำแหน่งใดบ้างนะคะได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้องก็คือทุกตำแหน่งใช่ไหมคะไม่ว่าจะอยู่บริเวณหน้าห้องหลังห้อง ข้างห้องหน้าต่างประตู บนโต๊ะใต้โต๊ะนะคะสามารถได้ยิน เสียงนั่นเองแล้วเขาถามว่าไหมพรมหรือเชือกฟางในแบบจำลองนี้เปรียบได้กับอะไรเปรียบได้เมื่ออะคือการเคลื่อนที่ของ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะก็คือทิศทางของการเดินทางการเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเองนะคะค้นพบเกี่ยวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง อ่ะค้นค้นพบอะไรบ้างค้นพบว่าการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางนั่นเองนะคะแล้วก็จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าเสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงนั้นไปทุกทิศทางนั่นเองนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างเสร็จทุกคนหรือยัง อ่า สมุดขึ้นมาแล้วอันดับแรกเลยต้องเขียนวันที่วันนี้วัน ศุกร์นะคะที่ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ลูกสิบสี่ เดือนมกราคมปีพุทธศักราชนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าแล้วนะคะ อ่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง เขียนเป็นเลขไทยเลยก็ได้นะลูก คนที่ อยู่ ตำแหน่ง ใด บ้างนะคะ ได้ยินเสียง จาก แหล่งกำเนิดเสียง ที่อยู่กลางห้อง อยู่ตำแหน่งใดบ้างที่ได้ยินเสียงนะคะที่อยู่กลางห้อง อ่า ตอบนะคะ คนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างนะคะที่ได้ยินเสียงจากแหล่งที่ เด็กๆรบกวนปิดไมค์คุณครูหน่อยนะคะ อ่า คนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างที่ได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้องก็คือทุกตำแหน่งนั่นเองนะคะข้อที่สองเขาบอกว่าไหมพรม หรือ เชือกฟางนะคะเชือกฟาง ในแบบจำลอง นี้เปรียบ รบกวนปิดไมค์คุณครูด้วยนะคะ
ไม่ใช่อันนั้นน่ะ
ได้
ไม่ใช่
กับ อะไรนะคะ ตอบ ข้อที่สาม อ่าเขาบอกว่าจาก กิจ กรรมนี้ ค้นพบ อะไรบ้างนะคะจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับ ทิศทางการ เคลื่อนที่ ของเสียงนะคะ ข้อที่สี่
ครูจิ๋มขามีอยู่กี่ข้อคะ
มีสี่ข้อลูกจาก สิ่งที่ค้นพบ สรุป ได้ว่า อย่างไร อ่า คำถามของเรานะคะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะว่าคนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้อง สอง ไหมพรมหรือเชือกฟางในแบบจำลองนี้เปรียบได้กับอะไร สาม จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง สี่ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะตรงคำว่าตอบอย่าลืม ขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้สอง เส้นนะคะ ขีดเส้นใต้ให้คำว่าตอบตอบก่อนนะคะคำตอบก่อน อ่ะนะคะตอบตอบนั่นเองนะคะตอบลงไปได้เลยนะคะ บอกว่า คนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่ตรงกลางห้องอ่าจากที่เราได้ทำกิจกรรมไปแล้วคนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างลูกที่อยู่อ่าได้ยินเสียง คนที่อยู่หน้าห้องได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินไหมลูก อ่า
ได้ยินเสียงทุกทิศทางค่ะ
อ่า ได้ ยิน เสียงทุก ตำแหน่งใช่ไหมคะอ่าได้ยินเสียงทุกตำแหน่งเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งใดเสียงนั้นเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางใช่ไหมคะแล้วก็ไหมพรมหรือเชือกฟางในแบบจำลองนี้เปรียบได้กับอะไรคะ อ่าก็คือ การเคลื่อนที่ของอะไรลูก การ
เสียงค่ะ
อ่าการเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเองใช่ไหมคะเส้นไหมพรมที่จากตรงกลางของคุณครูแล้วอ่าโยงไปหาเด็กๆทุกคนแสดงว่าก็คือการเคลื่อนที่ของเสียงนั่นเองใช่ไหมคะเปรียบเสมือนการเคลื่อนที่ของเสียงเขาบอกว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงค้นพบว่าเสียงนั้นเคลื่อนที่ไปไหนบ้างลูก เสียง เคลื่อนที่ไป ทุก ทิศทางใช่ไหมคะไม่ว่าจะอยู่ทิศทางตำแหน่งใดเราก็สามารถได้ยินเสียงนั่นเองใช่ไหมคะทีนี้เขาบอกว่าจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าเสียงนั้นอ่า เสียง เคลื่อนที่ จาก แหล่งกำเนิด เสียง ไป ทุก ทิศทางนั่นเองนะคะอ่ะ ของเรื่องการเคลื่อนที่นะคะทิศทางนะคะทิศทางเสียงเคลื่อนที่ไปทางทิศทางใดบ้างนะคะห้อง อ่ะเรื่องนี้ก็สรุปได้ว่าเสียงนั้นเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทางนั่นเองนะคะใครที่เสร็จแล้วขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยนะคะ